สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการแปลงไฟล์นะครับ สมมุติอยากแปลงไฟล์เป็น AVI นะฮะ กดเข้าไปครับ กดเลือกแฟ้ม อันนี้เป็นไฟล์เนี่ย สักครู่เอา MP4 นะฮะ โอเคครับ เป็น MP4 นะ กด เดี๋ยวนะ สักครู่ครับ ครับ มาต่อครับ กดตกลงครับ เริ่มครับ สักครู่ ก็รอมันโหลดเสร็จนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ โหลดเสร็จมันก็แปลงให้เลยนะครับ ผมขี้เกียจรอครับ แต่ถ้าไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมแก้ให้ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยก็ดีครับ สวัสดีครับ